ตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรมได้ทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งเพื่อปรับตั้งค่าแบบละเอียด เพื่อดึงไฟล์เสียงที่เขาบันทึกไว้ให้เรา แค่เราเปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะบันทึกลงไปในตัว RODE Wireless Go
Give me that microphone. Give me that microphone.
สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่คลิปแรกลองต่อใช้งานลองฟังเสียง test เสียงดูนะครับเบื้องต้นก็ถือว่าเป็น wireless ที่ดีมากๆเลยนะครับมาถึงในตอนนี้เราจะมาลองดาวน์โหลดโปรแกรมของตัว RODE กันดูนะครับว่าในโปรแกรมเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรกับตัว RODE Wireless Go สอง ตัวนี้ได้บ้างนะครับตัวนี้นะครับสามารถที่จะต่อเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรมได้ทั้งตัวรับแล้วก็ตัวส่งเลยนะครับทั้งสามตัวเนี่ยสามารถที่จะต่อได้เลยนะครับเพื่อปรับตั้งค่าแบบละเอียดเพื่อดึงไฟล์เสียงที่เขาบันทึกไว้ให้เราแค่เราเปิดเครื่องเนี่ยมันก็จะบันทึกลงไปในตัว RODE Wireless Go อยู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็วิธีการเปิดนะครับว่ามันจะดึงไฟล์พวกนั้นน่ะมายังไงนะครับเรามาลองดาวน์โหลดโปรแกรมของตัว RODE กันก่อนเลยนะครับก็ตัวนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์ของ rode dot com แล้วนะแล้วเราก็ไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่มันเป็น RODE Wireless Go ทู นะครับพอเราเข้ามาที่ตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมันก็จะมีด้านล่างนะครับมันก็จะมีให้เราเลือกดาวน์โหลดเราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดเลยครับปุ๊บเดี๋ยวมันจะเลื่อนแถบลงมานะครับก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานฉบับย่อนะครับแล้วก็โปรแกรมที่เอาไว้ดาวน์โหลดสำหรับ Mac หรือว่า Windows นะครับก็จะมีมาให้สามารถที่จะใช้ได้ทั้งสองระบบปฏิบัติการเลยนะครับตอนนี้ผมใช้ iMac อยู่นะเราก็จะดาวน์โหลดของ Mac มานะครับซึ่งถ้าเกิดใครใช้ Windows นะครับก็ใช้งานคล้ายๆกันเลยไม่ได้แตกต่างนะครับเรากดดาวน์โหลดไปเลยครับสำหรับตัวโปรแกรมเขามีบอกระบบปฏิบัติการเป็น Mac โอ เอส นะครับแล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไปเลยครับแล้วก็ติ๊กใช่ฉันต้องการที่จะรับอีเมลจาก RODE นะครับถ้าเราไม่ใส่เนี่ยเราไม่ใส่อีเมลนะครับเราไม่สามารถกดดาวน์โหลดได้เห็นไหมโปรดกรอกอีเมลอะไรประมาณนี้นะครับเราก็ใส่อีเมลของเราไปเลยแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับแล้วคราวนี้ตัวเครื่องของเราก็จะทำการดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ zip นะครับตรงนี้เราก็เปิดได้เลยครับขึ้นมาแล้วเราก็กด double click เข้าไปเลยครับเขาก็จะแนะนำวิธีการติดตั้งเบื้องต้นนะครับก็ไม่ยากเลยดำเนินการต่อครับดำเนินการต่อยอมรับติดตั้งใส่ password ของคอมพิวเตอร์ของเราครับแค่นั้นเองแล้วก็ติดตั้งซอฟต์แวร์ได้เลยครับเรียบร้อยครับปุ๊บอ่าเราก็ทิ้งไฟล์ตัวนี้ไปคราวนี้มันก็จะมีโปรแกรมนะครับเข้ามาอยู่ในตัว Mac ของเราแล้วนะครับเป็นโปรแกรม RODE ตัวนี้นะครับเราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยพอเราเปิดขึ้นมาครับมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่ออุปกรณ์ตัว Wireless เข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อกันทีละตัวนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยที่ผมได้แกะไปเมื่อวานนะครับ มันอยู่ในนี้หมดเลยนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายพวกสาย Type C ที่เขาให้มาสามเส้นนะครับ แล้วก็พวก windshield อะไรพวกนี้อยู่ในกระเป๋าใบนี้ใบเดียวเลย สามารถที่จะพาไปใช้งานได้ทุกที่เลยนะครับ เริ่มจากตัวรับสัญญาณก่อนละกัน ตัวรับสัญญาณนะครับ ก็คือตัวที่มันมีหน้าจอนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็เอาสาย Type C ที่เขามีมาให้นะครับ ที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไป เอา Type C เนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัว RODE Wireless Go ตรงนี้นะครับ ที่มีพอร์ต พอร์ตเดียวกับพอร์ตชาร์จนั่นแหละครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่พอร์ต ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์ของเรา นี่ครับ ไม่ต้องเปิดเครื่องตัว Rode ก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะเสียบเข้าไปเลย แล้วคราวนี้มันจะเริ่มดึงข้อมูลต่างๆ เข้ามายังหน้าตัวโปรแกรมของเขานะครับ อันนี้คือตัวโปรแกรมเขา ซึ่งเขาจะมีบอกว่าไอ้ตัวนี้มันคือ Wireless Go ทู ตัวรับเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีบอกปริมาณแบตเตอรี่ แล้วก็เวอร์ชันของเฟิร์มแวร์ด้วย ถ้าช่วงแรกอะที่เพื่อนๆซื้อไปอาจจะเป็นเฟิร์มแวร์ตัวเก่าใช่ไหมครับ พอเพื่อนๆนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เขาก็จะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้เลยนะครับ แป๊บเดียวเอง แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะเป็นพวก setting ค่าต่างๆนะครับ ที่เราสามารถตั้งค่าหรือว่าเซตค่าเกี่ยวกับตัวรับหรือว่า อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้ได้ของ RODE Wireless Go ทู นะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยก็คือเรื่องของ Background นะครับ หรือว่าแสงเนี่ยเราสามารถเลือกที่จะ on หรือ off ได้นะครับ เราตั้งค่าได้เลยตรงนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของ Gain Mode นะครับ หรือว่าเสียงเราสามารถเลือกได้ สอง โหมดนะครับ ก็คือโหมดแบบธรรมดาเหมือนตัว RODE Wireless Go ตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือสามารถที่จะปรับเสียงได้แบบ สาม ระดับ มีระดับสูง ระดับต่ำ แล้วก็ระดับกลาง อ่ะ แบบนี้นะครับ ที่เราสามารถปรับได้ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ที่มันเป็น สาม ระดับนะครับ อันนี้ก็คือปรับแบบหยาบๆเหมือนตัวแรกเลย อ่ะ มันค่อนข้างที่จะกระโดดกันนิดนึงนะครับ เราจะเลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ เป็นฟินก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมีเพิ่มขึ้นมาให้เป็น สิบ ขีดเลยนะครับ หรือว่าเราสามารถปรับได้เป็น สิบ ระดับ ปรับได้แบบละเอียดเลยนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูกัน มันจะปรับได้ตั้งแต่ลบสามสิบนะครับ จนไปถึง ศูนย์ อ่ะ เพื่อนๆงงไหมครับว่าทำไมมันถึงไม่ใช่ลบสิบจนไปถึงศูนย์แล้วครับ อันนี้เวลาขึ้นนะครับ เขาจะขึ้นทีละสามเดซิเบลนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราปรับแบบนี้ครับ ลบสามสิบ เราบวกไปอีกทีนึงครับ จะเป็นลบยี่สิบเจ็ด บวกไปอีกทีนึงครับ จะเป็นลบยี่สิบสี่ แล้วก็ลบยี่สิบเอ็ด อันนี้เขาจะปรับให้ทีละสามเดซิเบลนะครับ ซึ่งพอรวมกันแล้วเนี่ย ตั้งแต่ศูนย์จนถึงสามสิบ ก็คือ สิบ ระดับนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นโหมดนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะสั่งเปิด Safety Mode ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่โหมดนะครับ มันจะเป็นตัว Split Split เนี่ยมันจะขึ้นมาสองลายเท่ากันเลยนะครับ อันนี้จะเวลาถ้าเกิดใครพูดเสียงดัง หรือว่าเสียงเบาแบบนี้นะครับ เขาจะไม่ได้มี การเก็บบันทึกเสียงเป็นสองลายให้นะครับ ทั้งสองลายเนี่ยมันจะขึ้นมาเท่ากันเลย แต่ถ้าเกิดเราเปิดเป็น Merge ครับ เรามาดูที่ Safety Channel นะครับ ตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เป็น on หรือว่าเป็น off นะครับ ซึ่งไอตัวนี้เวลามันบันทึกเสียงนะครับ มันจะบันทึกเสียงเออไม่ใช่ซ้ายขวานะ มันจะบันทึกเสียงมาเป็นสองลาย แต่ว่าไม่ใช่ซ้ายขวานะครับ เสียงหนึ่งเนี่ยมันจะมาแบบปกตินะครับ แล้วก็อีกเสียงหนึ่งเนี่ยมันจะมาแบบเบากว่า เพื่ออะไรครับ เพราะว่าบางทีเราเจอพิธีกรสองคน ถ้าเกิดเป็นเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชาย บางทีเนี่ยเสียงผู้หญิงอาจจะดังกว่า หรือว่าเสียงผู้ชายอาจจะดังกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเก็บมาให้สองลาย ลายที่เสียงสูงกับลายที่เสียงต่ำนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าผู้ชายเสียงเบากว่า เราก็เอาเสียงต่ำของผู้หญิงเนี่ยมาใส่คู่กับเสียงผู้ชายที่เสียงปกตินะครับ เสียงมันก็จะได้ไปในโทนเสียงเดียวกัน อันนี้ก็คือการเปิด Safety Channel นะครับเดี๋ยวผมดึงตัวรับสัญญาณออกก่อนนะครับ แล้วเราจะเสียบตัวส่งสัญญาณเข้าไป ซึ่งตัวส่งสัญญาณเนี่ยในตัว RODE Wireless Go สอง เนี่ยทำออกมาได้แจ๋วมากๆครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยครับที่พอร์ต Type C ด้านข้างของตัว ที เอ็กซ์ นะครับ หรือว่าตัวส่งสัญญาณเอง ซึ่งตัวส่งสัญญาณเนี่ยเขาจะมีมาให้สองตัวแบบนี้นะ เราสามารถที่จะเสียบพร้อมกันได้เลยครับผมจะเสียบสองตัวพร้อมกันเลยนะ คราวนี้ครับมันจะเด้งขึ้นมาสองตัวเลยนะครับ เลือกตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับ แล้วก็เปิดเข้ามาแบบนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยังไม่มีรายละเอียดต่างๆเนี่ยเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะดูรายละเอียดของเขาเนี่ย เราก็มากดที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ ปุ๊บกดเข้ามาเลย คราวนี้เขาจะมีตัวเรื่องของรายละเอียดตัวนี้ขึ้นมาให้ ถ้าเกิดเรายังไม่ได้เปิดนะครับตัว Record เนี่ย เวลาเราไปใช้งานไม่ใช่ว่ามันจะใช้ได้เลยนะครับ เราก็มาต่อเข้ากับตัวโปรแกรมก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิด Record แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดตัวส่งสัญญาณให้ Record เสียงไปด้วยเนี่ย ตัวรับสัญญาณหรือว่าตัว อาร์ เอ็กซ์ ของเราเนี่ยครับ มันจะมีจุดแดงๆขึ้นมานะครับ เป็นจุดเล็กๆขึ้นมาบนหน้าจอ ตัวส่งตัวที่หนึ่ง ตัวส่งตัวที่สองนะครับ ถ้าตัวไหนเนี่ยเปิด Record อยู่ มันจะมีจุดแดงๆขึ้นมาครับ เหมือนแบบนี้เลยนะ แล้วก็สามารถที่จะลบพวกไฟล์ต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้ ตัวส่งทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวรับของผมเนี่ยไม่ได้เสียบเข้ากับตัวกล้องแต่อย่างใดเลยนะครับ ผมจะลอง test ดูนะครับ Hello test one two Hello check one two Hello check one two โอเค ก็อันนี้ผมไม่ได้เสียบนะ แล้วคราวนี้เราจะมาลองเสียบกันดูนะครับ ปึ๊บสำหรับการดึงไฟล์บันทึกสมมุติว่าเราเนี่ยเสียบสายเข้ากับตัวกล้องไม่แน่นนะครับ คราวนี้เราจะแก้ไขด้วยการมาดึงไฟล์ที่เขาได้ record ไว้แล้ว ถ้าเกิดมันมีไฟล์ record นะครับ มันจะมีเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยครับ อาร์ อี ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ อ่ะ อันนี้เขาก็จะมีเวลาบอกด้วยว่าไฟล์นี้บันทึกเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดตัว Record on ไว้เนี่ย มันจะบันทึกเสียงตลอดเวลาเลยนะครับ สามารถที่จะบันทึกได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เราออกไปทำงานหนึ่งวันเนี่ย ถ้าเกิดช่วงไหนที่มันเสียเนี่ย เราสามารถไปดึงได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลยนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะ ก็สามารถที่จะมากดนะ เพราะมันจะมีไฟล์เสียงแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็สามารถที่จะกดเช็คเสียงได้ Two hello test one two อันนี้นะครับลองดูนะ คือตอนนี้ ทั้งส่งตัวส่งทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็ตัวรับของผมเนี่ยไม่ได้เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ที่เราได้ลองพูดไปนะครับ ตัวรับสัญญาณของเราเนี่ยไม่ได้เสียบเข้ากับตัวกล้องนะครับ มันแค่เชื่อมสัญญาณกันแบบนี้ แค่นี้เราก็จะมีไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะไปบันทึกเสียง นักคงนักข่าวอะไรอย่างเงี้ย ต้องการที่จะไปบันทึกเสียงเนี่ย ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อืม ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เจ๋ง
เสียบเข้ากับตัวกล้องแต่อย่างใดเลยนะครับ
แล้วถ้าเกิดเราต้องการดึงไฟล์นี้ออกเราก็สามารถที่จะส่งออกแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เลย แล้วก็สามารถเลือกนามสกุลของไฟล์เสียงได้นะครับ เป็น ดับเบิลยู เอ วี หรือว่า เอ็ม พี สาม นะครับ แบบนี้ เมื่อเราได้ไฟล์ที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ Export เลยครับ หรือว่าส่งออกไปเลยนะ เลือกที่อยู่ได้เลยครับ ว่าจะให้มันบันทึกอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ตั้งชื่อก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้ แล้วเราก็ Open เลยครับ เขาจะทำการส่งออกไฟล์เสียงของเราไปแค่นี้ครับ เราก็จะได้ไฟล์เสียงมาแล้วเห็นไหมเด็ดที่สุดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะมาช่วยผมครับ เวลาผมถ่ายคลิปมันมีหลายคลิปหรือว่าหลายครั้งมากเลยที่ผมเสียบ ที อาร์ เอส สาย ที อาร์ เอส เนี่ยเข้าไปแบบไม่แน่นนะครับ พอไม่แน่นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือ ก็เสียครับ ต้องบันทึกใหม่ ไม่งั้นเสียงเละนะครับ อันนี้ครับก็คือเสียงที่ได้ออกมานะครับ แบบ เอ็ม พี สาม นี่ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเช็คกันดู
Hello test one two hello hello test one two.
อันนี้นะครับลองดูนะ คือตอนนี้นำไฟล์เสียงออกมาเพื่อจะไปใส่กับตัวคลิปได้นะครับ ฟีเจอร์นี้เป็นตัวฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆ ต้องบอกว่าเจ๋งสุดๆครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะดึงตัวไหนก็มาดูได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือความเจ๋งนะครับที่ตัว RODE Wireless Go ทู สามารถทำได้ สามารถที่จะต่อโปรแกรมได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมีคลิปเปรียบเทียบนะครับ ระยะทางแล้วก็เสียงแบบ ไมค์ Built-in นะครับสำหรับตัว RODE Wireless Go หนึ่ง แล้วก็ RODE Wireless Go สอง นะครับ ว่าใครที่มี RODE Wireless Go หนึ่ง เนี่ยเหมาะหรือว่าสมควรที่จะเปลี่ยนมาเป็น RODE Wireless Go สอง หรือเปล่า แต่ผมแอบกระซิบก่อนเลยครับว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมมี RODE Wireless Go หนึ่ง นะครับ ยังไงผมก็ยอมเสียตังค์ซื้อ RODE Wireless Go สอง ครับ เพราะว่ามันส่งสัญญาณได้ไกลกว่า แถมมีฟีเจอร์เด็ดๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายครับ ในราคาที่เนี่ยสามตัวอย่างเงี้ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ ส่วนตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ ต่างกัน สามพัน แต่ว่าได้เพิ่มขึ้นมาอีกตัวส่งอีกหนึ่งตัว แล้วก็มีฟังก์ชันขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ติดตามชมกันในคลิปหน้า ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ